ท่านผู้ฟังคะ สมัยนี้เมื่อมีเรื่องไม่สบายใจ หรือมีปัญหาอะไร ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า สิ่งที่ทุกคนมักจะนึกถึงเป็นอันดับต้นๆ ก็คือการหันหน้าเข้าหาธรรมะ เข้าวัดทำบุญ สนทนาธรรม ปฏิบัติธรรม หรืออะไรก็ตาม ที่ทำให้จิตใจนิ่งสงบ มีที่ยึดเหนี่ยว หรือผ่อนคลายความเครียด ความกังวลใจต่างๆ ลงไปได้ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องมานี ชาแนล นำเสนอธรรมะดีๆ สามคาถาของพระพุทธเจ้า ที่ช่วยนำทางสว่างให้กับชีวิต เริ่มกันที่พระคาถาบูชาองค์ปฐมพระพุทธเจ้า นะโม พระพุทธสิกขี พระพุทธเจ้า ขอได้โปรดดลบันดาล ให้สรรพสัตว์ทั้งสามโลก ได้หลุดพ้นจากภัยพิบัติในวัฏสงสารโดยสิ้นเชิง และด้วยพระบารมีอันมิอาจประมาณ ลูกนบน้อมนมัสการด้วยจิตใจ ขอให้จิตของลูก สะอาด สว่าง สดใส หลุดพ้นไซร้สู่บ้านนิพพานเทอญ สัมปจิตฉามิ ท่องคาถานี้เก้าจบ อานิสงส์ของการสวดคาถาบทนี้ คือการได้แผ่เมตตา พร้อมอุทิศบุญ อุทิศกุศล ให้กับทั้งมนุษย์ สรรพสัตว์ เจ้ากรรมนายเวร เปรต อสุรกาย ภูตผีวิญญาณเร่ร่อน รวมไปถึงเทวโลกและพรหมโลก นอกจากนี้ยังจะทำให้จิตใจสงบ มีสมาธิ จิตสะอาด บริสุทธิ์ ไม่ฟุ้งซ่าน หากทำได้ทุกวัน สามารถตัดเวรตัดกรรม อโหสิกรรมต่อกัน และยกเป็นอภัยทาน ถวายแก่พระพุทธเจ้า จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง จิตจะสามารถเข้าถึงความเป็นอริยะ และหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ คาถาที่สอง พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ขออัญเชิญ คุณแห่งพระพุทธเจ้าอันวิเศษ คุณแห่งกระแสพระนิพพานอันประเสริฐ ซึ่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงสรรเสริญแล้ว จงเป็นมหาวิภูสิตาภรณ์ ประดับด้วยมงกุฎทิพย์ และเครื่องทรงแห่งพระเจ้ามหาจักรพรรดิ ครอบคลุมข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เป็นพระคาถาที่สืบเนื่องมาจากพระพุทธศาสนา มีพุทธคุณดีครบถ้วนทุกด้าน สามารถนำไปใช้ในทางกุศลได้ทุกๆเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครอบจักรวาล ทั้งช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันเพศภัย หรือพยันอันตราย อุบัติเหตุเปลี่ยนจากหนักให้เป็นเบา จากร้ายให้กลายเป็นดี ป้องกันสิ่งไม่ดีชั่วร้าย ขับไล่เสนียดจันไร อาถรรพ์ต่างๆ รวมถึงแก้เคล็ดปีชง เบญจเพส และราหู ทั้งยังช่วยเสริมดวง ช่วยให้มีความเป็นเลิศทางด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ เป็นที่รักแก่มนุษย์และเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ช่วยให้การติดต่อเจรจาราบรื่น การงานคล่องตัว ไร้ซึ่งอุปสรรค เรียกทรัพย์ให้ไหลมาเทมา กิจการการงานเจริญรุ่งเรือง และส่งเสริมเพิ่มพูนหนุนดวง สืบชะตา เพิ่มอำนาจวาสนาบารมี นอกจากนี้ยังช่วยให้จิตเป็นสมาธิ สงบนิ่ง อยู่ในศีลธรรม ทำให้ชีวิตพบเจอแต่หนทางสว่าง สำหรับเคล็ดลับในการสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าให้มีความศักดิ์สิทธิ์นั้น มีพื้นฐานจากจิตเป็นสำคัญ หากจิตเรามีสมาธิและตั้งมั่น คาถาก็จะยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ และช่วยให้เห็นผลลัพธ์ได้ไว และคาถาที่สาม คาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า พระพุทธัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆัง อาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลก เปิดจิตครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะธาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ขออำนาจพระบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมี ทั้งหลาย ทุกภพ ทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกัน ณ ปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ณ กาลบัดนี้ เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะธาพุทโมนะ คาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นี้ ควรท่องอย่างน้อยสามจบ และให้หมั่นสวดเป็นประจำทุกวัน ยิ่งหลายจบยิ่งดี บทสวดนี้จะช่วยเสริมดวง เปิดดวงชะตา สามารถช่วยพลิกชีวิตให้พบเจอทางออก ทางสว่าง และช่วยให้ความมัวหมอง หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆ บรรเทาเบาบางลง สำหรับใครก็ตามที่กำลังเผชิญกับปัญหา หรือภาวะวิกฤตต่างๆ ไม่ว่าจะความเครียด ความกดดัน ความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน หรือทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักที มีแต่ปัญหาอุปสรรคเข้ามา ยอดขายตก ค้าขายไม่ดี ความรักไม่สมหวัง อกหัก เจอแต่คนไม่จริงใจเข้ามาหลอกลวง หรือแม้แต่การเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นเป็นหายหาย โรคเวรโรคกรรมที่หาสาเหตุไม่ได้ ลองน้อมนำคาถาของพระพุทธเจ้าไปท่องได้เลยค่ะ ท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ ส่งต่อเป็นธรรมทานให้แก่ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ช่องมานี ชาแนล หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอความสุข ความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่านเทอญ สาธุ